นะครับมื้อนี้สิพาชมสวนนะครับเนาะพาชมสวนนะครับ เป็นสวนโคกหนองนานะครับ ของผู้ใหญ่ประสิทธิ์บุญประจักษ์นะครับ อยู่ที่บ้านนาหินหมู่2ตำบลม่วงแงอำเภอโพธิ์ไทรนะครับ ภาพบักม่วงนะครับ อันนี้คือบักม่วงน่าจะเป็นโชคอนันต์เนาะบักม่วงสามฤดูโชคอนันต์ครับ
ค่ะโชคอนันต์ดกดกพี่น้อง
กำลัง
โอ้
กำลังดกครับ
เป็นตาแซ่บแท้
อันนี้ม่วงสามฤดู
ค่ะ
นะครับต่อมานี่ก็จะเป็นสวนอ้อยนะครับ อันนี้อ้อยสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรี 50 ตัวนี้
อ้อยคั้นน้ำ
อ้อยคั้นน้ำ
ค่ะ
ครับผู้ใดจะได้พันธุ์มาเอาไปจะน้อยจะสิเอาได้นะครับ ตัวนี้กำลังปงนะครับกำลังปงบ่หลาย
ค่ะ แล้วฟังทางนี้ล่ะคะคุณพ่อประสิทธิ์ทางนี้มีอย่างแน่
เนาะเป็นคู่สาอันนี้มีสาหน่วยหนึ่งสาใหญ่นะครับ
สาใหญ่เลี้ยงปลาอันใดคะ
ประมาณ อยู่ที่นี่สิมีปลาเป็นจพันนะครับปลาหลายๆอย่างนะครับ ก็จะมีปลาหลักๆก็คือปลาบึกแล้วกับปลาขมันนะครับแล้วก็
ฮะปลาคามันเป็นแบบใดก็
ปลาขมันหรือปลากระโฮปลาขมันบ้านเขาเอิ้นปลาขมันแต่ว่าภาษาภาคกลางเอิ้นปลากระโฮ
โอ้ภาคกลางเอิ้นปลากระหู
นะครับ
แล้วนี่ผักกระเดา
เป็นผักกระเดาทวายนะครับตัวนี้บ้านเขาเอิ้นผักกระเดาหวาน แต่มันบ่หวานดอกบ่ขมหน่อยก็ขมหลายผักกระเดานะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสะเดาทวายออกก้อนหมู
ค่ะ
นะครับและก็สามารถเฮ็ดให้ออกนอกฤดูได้คือกัน
ค่ะ
ผู้ใดอยากกินนอกฤดูก็เฮ็ดให้ออกนอกฤดูได้นะครับ แต่ว่าข้อสำคัญของเพิ่นคือออกก้อนหมูนี่ออกจนเพิ่นสิไหวแล้วหมูจังออกนะครับนี่คือสะเดาทวายเพิ่นเอิ้นสะเดาทวาย
เฮาสิได้มีกินตลอดตลอดเนาะเบิ่งกล้วยค่ะ
มีกิน มีกิน
พี่น้องกล้วยกับหวีบักเครือบักยาย
กล้วยน้ำว้าเนาะอันนี้กล้วยน้ำว้ากล้วยนี่มีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ หลังจากเอาเครือแล้วตัดต้นไปหั่นให้หมูกินนะครับคือที่
ค่ะเพราะว่าในสวนคุณพ่อประสิทธิ์เพิ่นที่เลี้ยงหมูพร้อมค่ะ
กล้วยนี่
เป็นหมูดำเลี้ยงหมูขุนเนาะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นะครับนี่ละก็อันนี้
โอ้ยพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงพี่น้องมาเบิ่งบักม่วง
อันนี้ กิโล
ม่วงเขียวใหญ่
มะม่วงเขียวใหญ่นะครับ อันนี้คือเขียวใหญ่นะพี่น้องเด้อนะครับหน่วยละกิโลได้อยู่ดอกนี่นะครับนะครับอันนี้
คือหลายรุ่นแต่ค่ะเฮามีวิธีเฮ็ดจังไดคือมีเนี่ย
ปีนี้มันออก
รุ่นนี้รุ่นน้อยเอง
ปีนี้มันออกแค่สี่
ออกเอง
ออกเองเลย
เฮาบ่ได้ใส่ยาเคมงเคมีอีหยัง
บ่ได้ตกแต่งอีหยังทั้งสิ้นครับ ปีนี้รู้สึกว่าอากาศสิหนาวอยู่เบิดปีนะครับ หรือ เป็นน้ำอากาศครับบักม่วงนะครับ เป็นน้ำอากาศผมคิดว่าเพราะว่ามันออกเองโดยธรรมชาติเนาะออกเองโดยธรรมชาติ ครับกะต่อมาก็สิมีอันนี้อิหยังเฮ้ยนี่เขาเอิ้นอิหยังก่อน
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
เนาะอันนี้พันธุ์น้ำดอกไม้เบอร์4
น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับประมาณ
ถ้าเป็นพันธุ์สีทองมันจะเหลืองค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกไม้เบอร์4อุ้ยอ้วนอุปูดีๆให้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นโกดังโล่งเก็บอาหารหมูเพิ่นค่ะ อู้ อันนี้มีผสมผสานเด้อค่ะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนว
ไอ้ชมพู่ อันนี้ชมพู่อิหยังก็เพชรบ้านนาบ่ หรืออิหยังก็เพชรอิหยังนี่ล่ะ แต่ว่าหน่วยดีครับ
หน่วยแดงทับทิมจันทร์ซั่นดอก
แม่นแม่น ชมพู่ทับทิมจันทร์ แม่นครับ หน่วยแดงนะครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ อันนี้มะพร้าวน้ำหอม ปล่อยให้เพิ่นแห้งสิเอาไปเฮ็ดแนวนะครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม
โอ้
แซ่บ ค่ะ สองต้นนี่แซ่บ หอม
น้ำหอมน้ำหวานเบิ่งอันนี้
ดีครับ
ขนุน
ขนุน
พันธุ์ใดคะคุณพ่อ คือจังต้นน้อยๆ คือจังมีหน่วยบักใหญ่แท้
มันนั่น ทองประเสริฐบ่เหรอ
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐหรือทองราชา ทองประเสริฐครับ นี่ อันบักมี่ มันก็ปลูกปีก่อนนี่ครับ บักมี่ต้นนี้
คือต้นใหญ่ไวเนาะ
ครับ ปีก่อนปีหนึ่งมันอยู่ข้างสระครับ ก็เลยใหญ่ค่อนข้างจะเร็วหน่อยนึงนะครับ กลับมาทางพี่ครับบาดนี้ อันนี้สวนครัว
ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ
มีทันมาก็เนี่ย ก็เลยบอก
ให้บักพริกบักเขือ
บักเขือหอม นี่ว่าสมุนไพรพร้อม สมุนไพรสีเขียว
สมุนไพรไทยแท้ เบิ่งพี่น้องบักพริกเพิ่น ยอดขาไอ้พริก อันนี้พริก เพิ่นเอิ้นพริกหยังก่อคะ
พริกเครือเนาะ
พริกเครือ
พริกเครือ
มันสิทนแม่นบ่
เออ พริกสีทน
แล้วเผ็ด เผ็ดแรงไหม
เผ็ด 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 เออ เผ็ดคักๆ แน่ๆ เลยนะครับ
เบิ่ง นี่สวนครัวพอได้กินในบ้าน
ปลูกไว้กิน บ่ได้ขาย ปลูกไว้กินเจ้าของ บักพริกแน่ บักเขือแน่นะครับ
อันนี้ต้นหอมค่ะ
หอม
อันนี้ผักสลัดเนาะ
ผักสลัดกับไอ้อิหยังก็คือหั่นขึ้นฉ่าย
ผักตั้งโอ ขึ้นฉ่าย อันนี้เพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดแนวบ่คะ
ลองเบิ่งครับ
เก็บพันธุ์เองได้
มันสิเป็นไนบ่นะ ผักสลัด
เฮาเก็บพันธุ์เองได้แม่นบ่
ผมว่าจังซั่นแหละ คิดว่า
มะเขือค่ะ มะเขือกะพอได้กิน
พอได้กินลงตลาด
มีหน่วยหลายอยู่ตัวเนี่ย
ลงตลาดไปแน่เด้
เพิ่นว่า
เก็บบางเช้าให้ เก็บบางเช้าลงตลาด
เออ ออกตลาดแล้วติเนี่ย
เขาเจ้ามาเอาไปอันลงตลาด เออ นี่เด่น
อะไรค่ะพี่น้อง เด้ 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 เยอะอยู่ค่ะ เบิ่ง แล้วเพิ่นใส่ระบบน้ำอันใดคะ นี่ระบบน้ำบ่คะ
โซลาร์เซลล์นะครับ
แล้วเฮาปั่นขึ้นแท่งก่อน
ครับ ปั่นขึ้นแท่งก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมาใส่นะครับ ปล่อยลงมาใส่กับใส่สายยางหดเอานี่ละนะครับ ใส่สายยางหดเอา
ค่ะ
นะครับ บ่ได้ใส่ต้นสปริงเกอร์นี่เฮ็ดอยู่ทั้งลุ่ม เฮ็ดปลูกผักบุ้งจีนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่สายยางหดเอา เล็กๆน้อยๆไปนะครับ
มันช้าสมุนไพรค่ะ อือหือ ใส่ต้มไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป้ยสุดยอดเลย อันนี้บ่แม่นเขาสิออกเม็ดได้เก็บเม็ดได้หรอบ่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เก็บเม็ดพันธุ์
ติดเมล็ดพันธุ์
เดี๋ยวเขาสิเอาแบบใดไปปลูกต่อคะ
ส่วนมากก็เอาเมล็ดมันนี่แหละครับ
ใส่เมล็ดมันจะเป็นแบบใด
นี่ครับที่อยู่ในนี้ ครับที่อยู่ในนี้เนาะนี่ครับ เมล็ดที่อยู่ในนี้นะครับเด้อนี่ครับนี่เมล็ดของกัญชาเนาะแต่ว่าก็ต้องตัวแก่จังสิ สามารถ เอาไป เป็นพันธุ์ได้เนาะ
ต้องรอให้มันแห้งก่อนอันนี้เริ่
แม่นตอนมันแห้งก่อนตัวนี้เริ่มแล้ว เริ่มมีสีเหลืองๆเริ่มแก่แล้วนะครับ
มแก่แล้ว
ปลูกได้
ค่ะ
ต้นนี้ปลูกได้ครับ อันนี้ไม่ได้ตัวอันนี้ตัวผู้
ดีผักปลอดสารเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆพอได้กิน
บ่ได้
ให้บ่ต้องซื้อเขาเบิด
บ่ได้ซื้อครับบ่ได้ซื้อ
มี เหลือก็ขาย ค่ะแล้วต่อมาทางนี้ก็มีฮอดกอไผ่ ยามหน้าฝนออกเยอะอู้มะพร้าว อุ้ยมองไม่เห็นมืด
ไปได้ผุ่นกับบักม่วงเฉียวใหญ่แน่แดงจักรพรรดิแดงจักรพรรดิที่อ้างนวดนั่นมันบ่ออกนวดปีนี้ในต้นนั่นเด็กไทยเบิ่งแต่ก่อนๆน่ะ
เป็นหน่วยไป
นะ บ่ดกปีนี้บ่ดก
อันนี้มีอีกสระ เพิ่นต่อน้ำมาจากอันนี้ค่ะน้ำบาดาล ใจแผงโซลาร์เซลล์ดึงมา สาอันในสานี่เป็นตะปาหลายแท้ค่ะคุณพ่อ
ยังว่าปล่อยอยู่ตอนนี้ นี่แต่ว่าจะกินกุ้ง
ฮะ
ฝอย
โอ้นั่นล่ะแนวมันแซ่บตัวนั่นน่ะ
บ่ได้เอาปลาเอาแต่กุ้งฝอยปล่อย กับบักหอยอันเช
กุ้งฝอยหอยขม
อรี่สีทองกับบักหอยขม กุ้งฝอยหอยขม
ค่ะ แล้วเบิ่งพอมาข้างบ้านเพิ่นได้พี่น้องบัดนี้ สิมาพ่อแนวอันหนึ่งเป็นตาสะออนคักหลายเบิ่ง
นี่ครับ
พุดา บักขนุนบักมี่ ทุเรียนอีสานนะคะ เอามาบรรยายสู่ฟังแน่
ต้นนี้ท้องประเสริฐนะครับ แต่ละหน่วยของเพิ่นนี่นะครับถ้า ตามฤดูอีดีนี่ สิตกอยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วคือ28กิโลต่อหน่วย
ปา ด
นะครับปีนี้หันได้28กิโลเดียว6หน่วย6หน่วยนะครับไปแล้วเอาไปขายก็สิถือ
หน่วยใหญ่เนาะ
คือเขาปอกเนาะปอกไอ้ผ้าแล้วก็ปอกเอาแต่นวลมันไปใส่ถุงแล้วก็ขาย ตกเข้าไปหน่วยหนึ่งอยู่ประมาณ400บาท
โอ
ต่อหนึ่งหน่วยนะครับ
้ บ่แม่นว่าของถึกๆเด้พี่น้องมันเป็นตาอยู่เด้เป็นตาปลูกอยู่เด้
แมนครับ ปีมันได้อีหลีปีแรกๆปีที่มันออกหลายๆตอนนั้นมันออกอยู่12หน่วยนี่ ได้เงิน 4,000 นะครับบักบี้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับอันนี้ก็กำลังสิใหญ่ครับบ่ถือว่าใหญ่นะครับนี่เพราะว่าเพิ่นออกล่ะปีนี้เพิ่นออกไป3ชุด จักจังได้อากาศแบบใดก็บ่ฮู้แต่ว่าได้ไปแล้ว3ชุดชุดแรกได้3หน่วย ก็มาได้บางหัน6หน่วย และชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับคิดว่าคือสิใหญ่อยู่ดอกคิดว่าคือสิได้พาขายอยู่นะครับคุณ น้องเบิ่งนะครับนี่ขนาดว่ามันบ่ดกนี่ ถือว่าบ่ดกครับถือว่าบ่ดกถ้ามันด้กอีหลีมันสิเต็มต้นเลย
โอ ปีที่แล้วดกกว่านี้
บักมี่ต้น ครับเพราะว่าปลูกด้วยเมล็ดบ่ได้เอากิ่งนะครับเด้อนี่บ่ได้ตอนกิ่งมาปลูกเด้ปลูกด้วยในปลูกด้วยเมล็ด
กะ เพาะเองปลูกเอง
เพาะเองปลูกเอง นะครับซื้อ
โอ้ประหยัดต้นพันธุ์
กินตลาดนี่แหละกินมาจากตลาดแล้วก็เอามาใส่ถุงเพาะปลูกร่องเบิงนี่นะครับ ว่ามันท่องประเสริฐถ้าซื้อมากินนะครับว่ามันท่องประเสริฐ
กระท่องประเสริฐละแม่นบ่
ครับแม่นว่ามัน
แสดงว่าเขาบ่กลายพันธุ์แม่นบ่คะเฮาซื้อมาเฮาว่ามันแซ่บเฮาก็มาเพาะเลยมันก็ใหญ่เลย
ท่อง บ่ครับบ่ มาเพาะเอาครับ มันก็ เป็นต้นนี้เลยนะครับก็คิดว่าบ่กายเนาะบ่กายพันธุ์แต่ว่านวลดี นะครับนวลดีคันเฮาปอก
เปลือกบางเนื้อหนา
เนื้อเยอะเนื้อหนาเนื้อหนากรอบ
โอ
กร้อบครับ อันนี้แบบนี้ ครับ
มาฟังทั้งนี้ค่ะบักเขือบักแข้งเพิ่นกะหลาย
แล้วก็แกง มะนาว ก็จะแล้ว
อันนี้ต้นบัก อย่างน้อเนี่ยบักขนอผงชูรสใช่ไหม
บอก <laughs> ผงชูรส พอได้ลวกนะครับพอได้ลวก เนี่ยอยู่กับขั้วเด้เอาโลดนะเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เด้เอาโลด <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ย่างใส่สวนโลด จะกินกับข้าวก็เด้ลงไปเอาโลด
ทั้งผักอีตูทั้งกะเพรากระปลูกมันผสมผสานกันไว้นี่แหละค่ะนี่มะเขือพวงบางที่เฮากินป่นปลาโอ้ยลืมเก็บผักไปเก็บมะเขือพวงมาสักพวงหนึ่งก็พอกินแล้วเนาะ ง่ายดีจังเลยหรือว่าตำน้ำพริกกะปิไปไปไป บอกแม่ครัวไปเก็บมะเขือพวงมาใส่อันน้ำพริกกะปิเฮาจะ กำเนี่ยไป นี่บ่ต้องไปย่างฮอดตลาดเด้พี่น้อง ถ้าออกตลาดเฮาก็สิได้เสียเงินค่าน้ำมันรถอีกแล้ว แล้วเขาอ่ะก็จักบ่รู้ว่าปลูก ใส่สารเคมีอีหยังบ่ อันนี้เฮาปลูกเองกินเอง ปลอดภัยมั่นใจเจ้าของพละ นี่บักนาวอันนี้บักนาวพันธุ์ใดคะ
จังว่าผมก็บ่จักพันธุ์แต่ว่าออกตลอดปี
เพราะว่าเขาปลูกลงดินธรรมชาติ
แม่น มันขึ้นอยู่กับปีโดดแต่ว่าออกเบิดปีออกเบิดปีแต่ว่าเพิ่นนี่ก็กับบักนาวน้อยเฮานี่แหละแต่ว่าจักมันพันธุ์หยังบ่ฮู้แต่ว่าออกกันเบิดปี
บักนาวน้อยพันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้าน
หอมดี
ก็ใส่ได้อยู่ แต่หอมกับธรรมชาติอยู่แต่
ค่ะ
บ่ผิดเพี้ยนไปจากเก่าปานใด
พันธุ์อย่างซ้ำหอนว่าแต่สมก็ใส่ได้เลยล่ะค่ะพี่น้องบักนาว
ว่าแต่ส้ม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 
อ่ะโอเคมาขอบคุณพี่น้องค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับอันนี้คลิปอัน ที่ชมสวนนะครับคลิปชมสวน นะครับก็ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่เพราะว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเฮาบ่ต้องเข้าตลาดคือเพิ่นว่าเมื่อกี้นี่แหละบ่ต้องเข้าตลาดบ่ต้องเข้าไปตลาดไปตลาดแล้วจักสิได้ของดีหรือบ่ได้ของดีก็บ่จักนะครับจะเขาเอาสารเคมีใส่เฮากินก็บ่จักแต่ว่า
ค่ะ
เฮาเฮ็ดอยู่ซ้ำนี่พอกินครับจังบักพริกที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งนี่บ่ต้องปลูกหลายพี่น้องซ้ำจัก ครอบครัวละ4ต้น5ต้นนี่กินบ่เบิดนะครับก็บ่ได้ซื้อกินบักพริกนี่เป็นพืชที่ใส่สารเคมีสูงที่สุดผมสิบอกให้เลยเพราะว่าแล้วทุกครัวเรือนก็ต้องกินบักพริกเฮาสิกินสารเคมีสะสมเอาไว้ฉะนั้นในมื้อนี้ที่ผมลงเพิ่นลงคลิปให้เบิ่งเกี่ยวกับเรื่องของสวนครัวนี่ เฮาสิได้ประหยัด1ละประหยัด2สุขภาพเฮาก็สิดีขึ้น นะครับเนาะอันนี้ฝากพี่น้องเฮาไว้ซ้ำนี้นะครับในการ กราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาที่เขามาเบิ่งคลิปและก็กราบขอบพระคุณผู้ที่ถ่ายคลิปนะครับเนาะเอาสวัสดีสักก่อนมื้อนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ